เห็นเขาเหมือนมีรถคันนี้มันไปปั่นเขาเขาไง รถสีเนี้ยแต่
รถ
ใช่
นี่รถ
ครับขอลักษณะหน่อยดิ
อาเสียปกติ
ว่าว่าเสียงน้ำหวานหนักแล้วเสียงสมายหนักกว่าเดิมอีก
พี่ชายคันนี้หรือเปล่าที่บอกว่าอ่อนเหมือนรถผมอ่ะสีเนี้ยรถใครไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้ใครให้ใครให้ควยแก๊งผม
เห็นเขามา เห็นเขามาจอดนานแล้วมาเนี่ยคันเนี้ยมาดูดิ
ใครใครให้ควยแก๊งผม
ไม่รู้ครับ
ฮะ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเจอกัน
ได้ครับ
มีอะไรเหรอ
เห็นเขาเหมือนมีรถคันนี้มันไปปั่นเขาเขาไง รถสีเนี้ยแต่
รถ
ใช่
นี่รถ รถหนู คันนี้รถหนูนี่นะ
อ้าวส อันนี้รถหนูเหรออ้าว
รถหนู
แล้วรถมัน
อ้าขโมยรถหนู
มันมีมันมีรถใครเอาไปไม่รู้
รถหนู
รถ
รถหนู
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 อันนี้ใครอ่ะ
รถหนู
ไอ้รถหนู
รถหนู
โอ้โหโอ้โห
อันนี้รถหนู
รถหนู
ไอ้รถหนูอะ
รถหนู
ไปแล้ว
รถหนู
ไปแล้ว
รถหนูรถหนู
โอ้ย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 
รถหนู
โอ้ยรู้แล้วรู้แล้วรถหนูอ่ะ
เห็นไหมหนูบอกแล้วรถหนู
ไปแล้วรถหนู
รถหนูหายไปแล้วรถหนูหายไปแล้ว
รถหนูขโมยรถหนูอ่ะรถหนู
ไม่ขโมยรถหนูอะก็หนูจะขโมยอ่ะ
รถหนู
เราเป็นหนูเหรอ อันนี้ใครอ่ะ อ๋อโนมิปะใช่ไหมใช่โนมิไหมน้องโนมิ
ตายไหม
ตายไหม
เอาไปเขาอุ้ย
ขอโทษครับ
ตายไห
<laughs> อ่า
ม
ตายไหม
อ่า
ขอโทษครับหนูไม่ได้ตั้งใจแต่เมื่อกี้พี่ไม่คุยกับหนูเลยหนูถามรถ
ใคร
คันนี้ของใครอ่ะคันนี้ของใคร
หนูหนูบอกว่ารถ
คุยแล้ว
คันไหนเหรอ
เซนตาโน่นี่ของใครอ่ะ
ตอบว่าหนูรถหนู
หนูไม่รู้
เออ
ใช่คุยคุยกับแอดแล้วเมื่อกี้
อีกแล้วใช่ไหม เคลียร์เรียบร้อยแล้วครับไม่ใช่ครับ
ครับ
ใช่ครับเคลียร์
แล้วเอาแล้วแล้ว
จำทะเบียน
เคลียร์
รู้ตัว
ด้วยนะ
กับพี่โรบี้แล้ว
ไหมคือใครอ่ะ
เมื่อกี้
ไม่ไม่รู้เลยครับเพราะผมอยู่โรงพยาบาลอ่ะเมื่อกี้ไม้แป๊บนึง เมื่อกี้อยู่โรงพยาบาลแล้วพอขับไปไปรับน้องเนี่ย แอดเขาก็ลงมาแล้วก็คุยแล้วครับว่าไม่ใช่เขาชื่ออะไรสักอย่างหัวทองอ่ะ
เคลียร์เรียบร้อยแล้ว
แล้วเขาโดนอะไรหรือยัง
ใช่ครับ อะไรนะครับ
เขาโดนอะไรยัง
เอ่ออันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
ไม่ไม่ไม่รู้ครับว่าเลยขับกลับเพราะว่าไปรับน้องมาแล้ว
ใช่
ใช่
ก็ยยังไงก็จำป้ายทะเบียนไว้ด้วยนะ เผื่อเผื่อเผื่อมาทักอีก
ใช่เพราะว่าพวกผมอยู่ โรงพยาบาลตลอดถามหมอก็ได้
หัวสีอะไรนะ ชุดสีอะไรชุดสีอะไร ชุดสีอะไรดำปะ
เชนโดโน่เหรอ
เพราะว่าผมคุยกับแอดแล้วเมื่อกี้แอดลงเขาเช็คชื่อเขาเช็คชื่อแล้วด้วย
เขาบอกว่าหัวสีเหลืองอ่ะ
ใช่เขาชื่ออะไรเนี่ยแหละ
เขา
มีอะไรกันเห
เพราะว่าอีกแก๊ง
แต่พวกอันนี้
รอ
เมื่อกี้
พวกเดียวกันปะพวกเดียวกันปะ
มีอะไรกันเหรอคะ
เพราะว่าคุยกับ
ไม่รู้
คุยกับแก๊งแก๊งอะไรนะอีกแก๊งหนึ่งอ่ะแก๊ง
พี่ก็เพิ่งมา เออ
V อะไรสักอย่างเนะครับ
วี เอฟ
วี เอฟ อ่ะใช่ครับเพราะว่า
ใช่ใช่
วี เอฟ ก็โดน ใช่แอดก็เคลียร์ตรงวี
เขาบอกวี เอฟบอกวี
เอฟ ไปแล้ว
เอฟ ก็โดน
ใช่พี่
ใช่
วี เอฟ โดนบัมรถ
มันมันเห็นเห็นเมื่อกี้ที่เขาคุยกันเขาบอกว่าเป็นสีอ่อนกว่าอันเนี้ย
ใช่ครับ
รถหนูหรือเปล่าหนูรถหนูโดนขโมยมา
ที่โรงพยาบาลไม่ใช่มันมีสีอ่อนกว่านี้
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
รถ
เขาบอก
หนูแป๊บหนึ่ง
หนูโดนขโมยมา
เดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะ
โอเคครับขอบคุณครับผม
ครับผม
ครับขอบคุณครับ
อ่าโทษทีโทษที
ไม่ไม่เป็นไรครับ
ครับไม่เป็นไรครับ
ถ้าเจอที่โรงพยาบาลโพสต์ทวิตให้หน่อยก็ได้
ได้ได้ครับ
เพราะว่าให้ให้คุยเกินไป
เขา ใช่เพราะว่าเมื่อกี้เห็นเขาบอกว่ามีไดบายด้วย ที่นายกบอกอ่ะ
ครับ
ใช่ครับ
บ๊ายบายคืออะไรหรอ
แม่พี่เดี๋ยวให้เขาเช็คอีกทีหนึ่งแต่เราอุ้มเอ๋อมันเอง
มันกฎประเทศนะ
ใช่ครับ
เออว่าไงลุง วางวาง
ในรถหนูแน่นอนรถหนูเลย
เดี๋ยวให้
รถหนู
มา
คะ
รถหนูโดนขโมยเหรอ
รถหนูโดนขโมย
ใครขโมย
เดี๋ยวให้โนอาไปรับ
หนูไม่รู้
อ้าว
หนูไม่รู้ใครขโมยมาคะ
โนอาไปรับ โนอาไปรับคุณปู่ทวดพายุหน่อยได้ไหม
ที่ไหนคะ
ที่สอนอ
คุณปู่ทวดพายุใครเหรอ
เป็นคุณลุงแก่ๆผมสีเทาๆที่ชอบใส่ชุดสีดำๆใช่พี่ไปไม่ได้
ใครเหรอคะ ให้หนูพยายามเหรอ สอนอเหรอ
ใช่
แต่ว่ารถหนูโดนขโมยหนูเพิ่งเห็นที่จอดตรงเนี้ยครับ
ใช่รถน้อง
จอดตรงนี้เลย
มีรถหรือเปล่า
แต่เมื่อกี้เขาพูดถึงรถหนูด้วย
พี่พี่
ว่า
คือไอ้นั่นมันชื่ออะไรอ่ะ
รถ
ลืม
เซนโตโน่นะ
รถหนูโดนขโมย
ใช่เพราะว่ามันขโมยรถรถโนอาไปนะ ที่สีที่ถ่ายไปคือรถโนอามันขโมยรถโนอาไป
รถหนูครับ
โอเคไม่ไม่ไม่ตอนนี้ตามหาคนในรถอะไม่เท่าไหร่แล้ว
ใช่ ใช่เพราะว่าไม่คือ
แสดงว่ามันต้องเอารถหนูไปทิ้งละฉันจะตามหารถ
คือแก๊งอื่นเขาก็เข้าใจผิดว่าเป็นพวกผมไงเพราะว่า V วี เอฟ ก็แล้วรอบหนึ่ง
น็อตน็อต
ใช่
น็อต
อะไรพี่
แจ้งหน่อยเพราะว่ารถโนอาเขาเป็นคนโดนขโมยมันเป็นเนี่ยเซนโตโน่สีฟ้าอ่อน
ใช่เพราะว่าโนอาโนอาโดน
ไม่อันนี้
โน
ขโมย
คือมันเล่นเล่นเล่นแบบเล่นมั่วแล้วเนี่ย
อาเขา ใช่ไงมันขโมยรถคนอื่นเล่นมั่วกำลังจะทำการแบนรอแป๊บนึงเพราะว่าไอ้ดังมันเพิ่งมา
คนแรกชื่ออะไรพี่นามสกุลอะไรอ่ะ
รอก่อน อ่าซาเวทครับนามสกุลซาเวท
มันมันมีแต่
แมกมากับเราอะ
พวกซาเวจอยู่ เดี๋ยวนะแมกมามันซิมบับเวนะ
แต่มันมีมันออกไปหลายคนแหละ ก็อยู่ซิมบับเวนี่ไงอ่ะ แต่มันออกแก๊งไปแล้วว่าไงลูกชาย
สวัสดีครับ
นะ
ไอมันชื่อแมกมาลาวาเนี่ยเป็นของซิมบับเว
ใช่แต่เขาว่าไม่ได้มา
ไม่เป็นไรโนอาไปรับก่อนก็ได้พี่คุยให้
เขาว่าไม่มานานแล้วอยู่ๆมันเข้ามาแล้วก็
ครับ
ครับ
มาเล่นไดบายเล่นกันมานะ
อะไรคือได้บายอ่ะ
ตอนเนี้ย
ไงรถหนู น้ำมันหมด
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ